สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ราชกิจจานุเบกษาประกาศห้ามชุมนุมมั่วสุมทั่วประเทศวันโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศหัวหน้ารับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรมมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ฉบับที่หกออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ลงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีมาตรการกำหนดเพิ่มเติมจากฉบับที่ ยี่สิบสี่ ลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และฉบับที่ ยี่สิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ออกคำสั่งสบคที่ เก้าทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุมและพื้นที่เฝ้าระวังสูง เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ตามข้อกำหนดฉบับที่ สิบห้า ข้อ สาม และคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สี่ทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง แต่งตั้งผู้กำกับการปฏิบัติงาน หัวหน้าผู้รับผิดชอบและพนักงานเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินข้อ สาม วงเล็บ หก และข้อกำหนดคำสั่งประกาศที่เกี่ยวข้อง จึงให้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ให้ยกเลิกประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่อง ห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรม การมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ฉบับที่ สาม ลงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประกาศเรื่อง ห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ฉบับที่ ห้า ลงวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ห้ามมิให้มีการมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค หรือการกระทำอันเป็นการฉวยโอกาสซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชน หรือกลั่นแกล้งเพื่อแพร่โรคณที่ใดๆทั่วราชอาณาจักร สาม ห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือการทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค ในพื้นที่ที่มีประกาศหรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และพื้นที่ควบคุมสูงสุด เว้นแต่กรณีได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมในพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นสถานที่กักกันโรค โดยดำเนินการตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบสี่ ลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการจัดกิจกรรมในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ให้ประชาชนงดจัดกิจกรรมทางสังคมที่มีการรวมกลุ่มในลักษณะการสังสรรค์จัดเลี้ยงหรืองานรื่นเริง เว้นแต่เป็นการจัดพิธีตามประเพณีนิยม ตามที่ได้กำหนดเตรียมการไว้แล้ว โดยขอให้เป็นไปเพื่อความเหมาะสมและมีมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนด มาตรการควบคุมบูรณาการเร่งด่วน เฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลได้แก่ จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดสมุทรสาคร ห้ามการชุมนุมหรือการทำกิจกรรมที่มีการรวมคนที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า ห้า คน เว้นแต่กรณีได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมในพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นสถานกักกันโรค สี่ ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่ที่มีการประกาศหรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุม พื้นที่เฝ้าระวังสูงหรือพื้นที่เฝ้าระวัง เว้นแต่กรณีได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมในพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นสถานที่กักกันโรค โดยให้ดำเนินการตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบสี่ ลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามประกาศนี้ต้องรับโทษตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับทั้งนี้กรณีที่มีการออกข้อกำหนดตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับใหม่ ให้ประกาศฉบับนี้ยังคงใช้บังคับต่อไป เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับข้อกำหนดฉบับใหม่ดังกล่าว ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ